ครับก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผมสุภสุคนครับ มื้อนี้พาขึ้นเขาอีกคือเก่าครับผม มาเลาะหาเห็ด
สวัสดีเจ้า
มากับน้องแพงเนาะครับเนาะบ่รู้ว่าสิหมานบ่หมานฝนบ่ค่อยตกครับผม นี่ก็สี่หามื้อแล้วบ่ค่อย มีฝนเลยครับ เอาจังใดก็เลาะเบิ่งก่อนครับผมมาทามันหมาน ติดตามดูนำกันครับผม นี่พอแล้วครับ น้องคุณอีกดอกหนึงครับผมอยู่ในหลุมครับ นี่นี่ดอกนึง เห็ดกอ เกิดหอดในหลุม นี่ดอกนึงกำลังเห็นครับผม สามดอกครับมองนี่ สามดอก เห็ดละโงกบานครับดอกนึง ดอกหนึ่งครับผม เห็ดกอ ดอกแตกเลยครับ เห็ดไข่ครับดอกนึง เห็ดพึ่งไข่ครับดอกนึง โอ้ยลื่น ดอกหนึ่งครับผม โอ้ย ละโงกเหลือง ดอกหนึ่งครับ นี่ดอกหนึ่งแตกๆ อีกดอกหนึ่งครับผม แตกเบิดเห็ดกอ อีกดอกหนึ่งครับผม นี่เด็ นี่ครับดอกบาน สด สดอยู่ครับ พอได้อยู่ดอก มีสองดอกต้น ดอกหนึ่ง ขาเป็นไงครับ หาไปเรื่อยๆครับผม กำลังได้เท่านี้ครับ ตูมหนึ่งครับ นี่ดอกตูมก็ยังแตก ดินมันแห้งครับฝนบ่ตก แตกเบิด บ่ได้แล้วครับตอนนี้ สองดอก พอได้แกง อันนี้ก็บ่ไหวแล้วครับผม ปล่อยไว้เนาะครับเนาะ อันนี้เกิดหลายๆ ใครแน่ดอกนี้ อีกดอกหนึงครับ ได้บ่วุ้น ได้บ่ โอ้ บ่ได้ครับผม หอยเคียมุนเอเล่ครับผมนี่ ดอกนี้ได้อยู่ครับ สองดอกของตัวนี้ กำลังเห็นครับดอกนี้ กินได้อยู่สดอยู่ครับผม สองดอก เห็ดแป้งครับผม สองสามดอก สี่ดอกห้าดอก ดอกนี้เหี่ยวครับ เห็ดระโงก ดอกหนึ่งครับผม ดอกเดียวนี่หมูมันครับ หมูมันขึ้นล้าครับผม ดอกหนึ่ง ดอกนี้เป็นเห็ดระโงกเหลือง นี่ ดอกน้อยแท้ เห็ดขี้กระเดียนบ่ครับนี่ นี่ เอฟ ซี บอกว่าเห็ดระโงกนกเขานะดอกน้อยๆนี่ สีเหลืองก็บ่เหลืองครับสีขาวก็บ่ขาว เห็ดกอครับ จักแหงบ่แหงครับแตกจนหักครับผม ไปแกง เนี่ยครับ มันแตก ดอกนึงครับ เห็ดกอได้บ่เนาะบัดนี้ เหี่ยวแล้วครับผมบอก ปล่อยไว้ เห็ดละโงก เห็ดละโงกดอกหนึ่ง อู้ดอกมันเหี่ยวครับผม บ่มีหมู่ เกิดดอกเดียวบ่ ดอกงามๆเลยครับ เออ มีดอกเดียว นี่ครับผมละโงกขาวครับ เห็ดดำครับ ดอกเดียวครับผม เห็ดกอดอกนึงครับ เห็ดผึ้งเหลืองครับสองดอก เห็ดละโงกครับผม สองดอกมันบานนะครับ นี่ดอกตูมดอกนึง ดอกเดียว ฝนมันขาดขาดหายหายครับผมเนี่ย ฝนทิ้งช่วงมันก็เลยออกบ่หลายนะครับเนาะเห็ดละโงก อุ้ย ดอกพังสัน แกงตื้มกันครับ เห็ดบ่ค่อยงามดอกครับมื้อนี้ เดี๋ยวสิย่างลงแล้วครับผม ย่างต่อไปก็คือสิเมื่อย เปล่าพี่น้องครับนี่ครับเห็ดมันบ่ค่อยออกแล้วครับผมดินมันแห้งแล้วนี่ครับไว้แล้วครับเห็ดเห็ดกอแดงก็เก็บบ่ค่อยได้ครับดอกมันอ่า เถามัน อันนี้เบิดแล้วครับผมเก็บได้เป็นบางดอกเนาะครับเนาะเห็ดละโงกกับบ่หลายครับ สามสี่ดอก อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานน้องแพงอยู่ข้างนอกครับผม กำลังย่างลงครับขากลับพ่อดอกหนึ่งครับผม ดอกเดียว อ่ะพอได้แกงอยู่ครับผม อ่ะพออีกดอกหนึ่งครับผม โอ้นี่นี่อีกดอกหนึ่ง เก็บมันเหยียบ พอได้อยู่ครับ เอาครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งผลงานกันครับ <laughs> อู้ได้หลายอยู่ ว่าสิบ่ได้ได้หลายกว่าผมอยู่น้องแพง
ว่า
เห็ดหยังเห็ดกอ
เป็นเห็ดรวมรวมเจ้าหลายๆอย่าง
เห็ดหาด
เห็ดฮะ
เห็ดละโงกได้หลายบ่
ได้ดอกของเจ้า
เห็ดละโงก เอานี่แหละครับผม <laughs> ผลงานมื้อนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับเห็ดมันเริ่มไว้ครับผม ดินแห้งเห็ดก็เริ่มแตกแบบนี้ครับเห็ดกอเห็ดละโงกก็มีบ่หลายครับผม สี่ห้าดอก อ่ะพอได้อยู่พอได้กินอยู่ครับผมพอได้แกงอยู่ครับ ถ้ามักจังใดก็ซอยกดไลค์ครับผมกดแชร์ครับเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คือสิมีเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวสิย่างลงเขากลับบ้านแล้วครับเอาไว้พอกัน คลิปหน้าเมื่อหน้าครับผมพาอยู่หากินทางใดก็ฝากติดตามคือเก่าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
อ่ะ พอได้อยู่เนาะมาพวกนี้ก็มีอยู่ นี่แต่ว่ามันดอกบ่งามเท่านั้นแหละแต่ว่าก็แกงแซ่บคือเก่าครับ
พอได้อยู่นะเจ้า
หวานดีเห็ดกอใหญ่